สวัสดีครับครับวันนี้ช่องพี่ชอนนะครับวันนี้ผมก็จะทำเกริ่นนะฮะเพราะว่าคันนี้เนี่ยได้มาประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับ ก็มาทำการเซ็ตช่วงล่างนะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ แน่นขึ้นนะฮะแล้วมาล้าไหลนะครับ มาเช็คราคาเช็คราคาตัวไหนล่ะฮะ นะครับเช็คราคาเจ้าไฟหน้านะครับแดดจะค่อนข้างเปรี้ยงป้างนี่แวะซื้อกาแฟกินนะฮะพอดีแอบหนีนายชอนมานะครับ <laughs> แดดดีต้องปวดมาครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไฟหน้านะครับ มาเช็คราคาแล้วนะฮะ อยู่ข้างละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สีสันเนี่ยผมผมพอใจแล้วนะครับ ไม่เก็บแล้วนะฮะช่วงล่างก็พอใจแล้วนะครับ นะฮะ ก็ ตรงนี้ก็จะมี กันกระแทกนะครับ นะครับ ก็ปล่อยแบบนี้เลยนะฮะสีสันโดยรวมสวยงามนะครับ แล้วก็รถคันนี้เดิมจัดเลยนะครับ เกินอีกอย่างหนึ่งก็คือรถคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นะฮะรถคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวพวกนี้ก็จะแกะออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอไปใส่ไฟหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะปั่นสีอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ นะครับ ช่วงล่างสำหรับผมแล้วผมว่าโอเคแล้วนะครับ วิ่งร้อยร้อยสิบ นะครับพวงมาลัยไม่ไม่สั่นนะครับ นะครับ แล้วก็ภาษีหกห้าด้วยอ่ะเดี๋ยวเปิดรถให้ดูนิดนึงก่อนแล้วกัน เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับ อ่ะแล้วซื้อกาแฟก่อนนะฮะ นี่ดูภายใน โอ้โห ภายในโอ้โห อันนี้เป็นพวงมาลัย airbag นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปีสองพันสองนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นหยดน้ำนะครับ ตัวท้ายกับหยดน้ำภายในนี่หุ้มใหม่ทั้งคันเลยครับ ผมชอบภายในมาก นะฮะแล้วก็หนัง หนามากครับ ไม่ใช่หนังแบบบางๆครับคันนี้หนังค่อนข้าง คือหนังหนาดำด้ายแดงออกทรงสปอร์ตนะครับ แต่ว่า โหหุ้มมาสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ไม่มีแตกไม่มีเอ่ออะไรเลยนะครับ ทั้งแผงประตูนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะฮะ นะฮะแล้วก็คันนี้ สำหรับผมถือว่าสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้กระจกจากที่มันเปื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อหล่อลื่นมันนะฮะให้มัน ลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้กันสาดเนี่ย คือผมได้มาก็แบบนี้แล้วนะครับกันสาดเนี่ยด้านหลังขวาหายไปข้างหนึ่งครับ เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าจะถอดไม่ถอดดีนะฮะ นะครับ เดี๋ยวจะหามือสองมาใส่ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีสามแล้วไง นะฮะพอมันมีสามแล้วเนี่ยวัดสายมันก็ดูดีนะครับ อ่ะเดี๋ยว ให้ดูห้องเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ดูห้องเครื่องกับด้านท้ายนะครับ อืม โหย <laughs> อาจจะเวอร์ไปสักนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้ดูท้ายนิดนึงนะ นะครับ เดี๋ยวรอสักนิดนึงนะครับ เอาเปลี่ยนไฟหน้าให้พร้อมก่อนนะครับ แล้วก็ ผมสั่งแก๊ปหลังมาแล้วนะครับบังแดดหลังนะครับ ตั้งใจว่า soluna นะครับ ถ้าคันไหนทำดีๆเนี่ยผมอยากจะทำให้มันมีมีมีเป็นเอกลักษณ์สำหรับผมเลยผมจะติดด้วยครับทุกคันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มาครับ จ่ายตังค์ไปแล้วพันสองนะครับ เดี๋ยวมาซื้อซิลิโคนสักหลอดหนึ่งนะครับ นี่ซอกท้ายเดิมๆนะฮะ เดิมๆนะครับรถไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ แต่ว่าเจาะอันนี้ยิงพุกมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ นะครับ แต่ว่า ไม่น่าเกลียดนะฮะเอาออกก็ได้เลยนะครับรถไม่เคยติดแก๊ส นะครับ ไม่เคยนะครับ อ่ะไปอันนี้เดี๋ยวพอสังเขปก่อนแล้วกันเพราะว่ามันยังต้องทำอีก นิดๆหน่อยๆนะฮะให้มันเป็นไปตามสไตล์ของ BigChorn รถบ้านนะครับ เปิดฝาหน้าก่อน นะครับนี่ฮะเปิดฝากระโปรงมาก็หน้าตาแบบนี้เลยครับเอ่อจะถ่ายแบบเบื้องต้นนะครับตัวนี้เจ้าของเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นไดชาร์จนะฮะ โหคุ้มฮะผมมาเปลี่ยนตรงนี้ฮะสายหัวเทียนอย่างเดียวนะครับซื้อมือสองมาใส่นะครับ <laughs> ได้มาห้าร้อย นะฮะเพราะว่าเอ่อมันเดินไม่ค่อยเรียบนะครับหลังจากเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นนะครับนะฮะก็คือตอนนี้เดินเรียบนิ่งเลยแหละไม่ใช่ว่าดีขึ้นหรอกคือสมบูรณ์แล้วนะครับ คันหน้าก็เดิมๆเลยนะฮะ นะครับศูนย์สองครับจะไม่มีตัวเลขนะครับตรงคันหน้านะครับ นะฮะโอ้โหนี่เดิมจริงๆนะฮะงั้นพอสังเขปคร่าวๆนะครับ นะครับ สำหรับคันนี้เดี๋ยวขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ หกหมื่นแปดพันบาทนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟหน้าด้วยนะแล้วก็แก๊ปหลังด้านหลังนะครับแล้วก็ ที่ผมทำไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็นี้เนี่ยมี ABS ด้วย airbag นะครับแล้วก็รถเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาต้องย้ำก่อนนะครับว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นรถที่ขับสนุกนะครับตอนนี้ผมพยายามจะเซตให้มันแบบขับแบบ เมื่อกี้ก็ลองสวิตช์สวัสดมุดเมิดไปทีหนึ่งก็โอเคเลยนะฮะ ตามสไตล์รถบ้านๆนะครับสำหรับคันนี้ขับดีกว่าอีโคคาร์แน่นอนครับอย่างไรก็ รอชมนะครับ